อ่านจังหวะไว้ได้ดีครับแต่ก็ยังมาเข้าทางของธีรพัฒน์ลากตัดเข้ามาธีรพัฒน์ลูกนี้แต่งมาเข้าซ้ายซ้ายยิงติดขาแล้วก็จะซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหก็ยังไม่ได้ประตูครับ เอาครับยังได้อยู่แล้วก็ยิงอีกทีหนึ่งก็ยังไปติดเซฟซ้ำมาอีกทีหนึ่งก็โอ้โห
จากเซตบอลอยู่นาน2นาทีครับเดี๋ยวย้อนกลับมาดูครับ ก็ยังเคลียร์สกัดไม่ขาดนะครับจนสุดท้ายมาเข้าทางของธีรพัฒน์โนชยาครับได้โอกาสยิงยัดเข้ามาจังหวะนี้ครับยังติดปลายขาซ้ำอีกทีติดกองหลังของสุโขทัยนะครับปิยราช แล้วเป็นทศวรรษที่ได้ยิงซ้ำ
อ้าววันเดอร์หลุยยิงลูกนี้ก็โอ้โหมันเหมือนเดิมอีก
ไปโดนมือของกิติพันธ์แสนสุขนะครับเซฟได้ไม่งั้นมีโอกาสเข้าเสาสอง
ยัดมาตรงกลางธีรพัฒน์ฝากมาสั้นๆทศวรรษเปิ้ลออกซ้ายมาชยวัฒน์ลูกนี้ไหลต่อมาวันเดอร์ยอดโอ้โหลูกนี้ ดีดนะครับแต่ว่าบอลมันไปตรงตัวของกิติพันธ์
ได้บอลแล้วกำลังจะโดนฉกแต่ย้อนกลับมาดูลูกนี้ของวันเดอร์ลุยส์ดีดมาเชยวัฒน์ซ้ำไม่อยู่ครับเพราะว่าหลัก
ขึ้นมงแย่งกันบอลตกธีรพัฒน์ให้มา ได้บุกต่อครับทางฝั่งของอาครับลุงรัตน์ลองยิงลูกนี้ เอาเข้าไปครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้เป็นรัชนาถนะครับที่ได้ยิงเอาครับสุพรรณ ออกบอลมาทางด้านขวาลุงรัตน์ดีต่อสวยเลยครับเอาครับทิศซองโดทิศซองล็อกแล้วยังไง เข้าซ้ายซ้ายแล้วยิงโอ้โห เพื่อนนี่ดูครับออกการเซ็งกันหมดเลย